สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่ 20 กรกฎาคม 2565 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 18 นะครับผม สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม สำหรับวันที่ 18 นะครับผมแอดมินให้เด่นอยู่ที่ 5 นะครับผม วิ่ง 0 กับ 3 0 กับ 3 ไม่มานะครับผมก็มาเฉพาะ 5 นะครับผม เลขที่ออกนะครับผม 54 สำหรับ 54 นะครับผมเป็นล่างชุด 6 ตัวนะครับผมแอดมินก็เข้านะครับผม แล้วก็ 69 นะครับผม 69 เป็นล่างชุด 4 ตัวนะครับผมสำหรับ 69 หลุดไปนะครับผมแอดมินได้แต่ 56 นะครับผม 56 59 นะครับผม แล้วก็ 975 เป็นชุด 3 ตัวนะครับผม แอดมินมี 754 นะครับผมก็ผิดไปแต้มเดียวนะครับผมสำหรับ 3 ตัวนะครับผมถ้าเป็น 9 ก็น่าจะได้โต๊ดนะครับผม แอดมินเจาะข้าม 75 นะครับผมสำหรับ 5 มานะครับผม สายวิ่งสายรูดก็น่าจะได้เฮอยู่นะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 20 นะครับผม สำหรับวันที่ 20 นะครับผม แอดมินก็จะให้เด่นอยู่ที่ 6 นะครับผม วิ่งรูดอยู่ที่ 5 กับ 7 สำหรับ 6 นะครับผมก็จะมี 6 1 6 1 6 2 63 64นะครับผม สำหรับ5นะครับผม5ก็จะมี51 54 56กับ59นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม และก็58นะครับผม สำหรับ7นะครับผม7ก็จะมี71 72 74แล้วก็76สำหรับ76กับ79นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม แอดมินจะกันให้1ตัวนะครับผม คือ68ถ้าชอบก็ตามนะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผมเบิ้ล ก็จะมี66 55และก็77นะครับผม สำหรับชุด3ตัวนะครับผม มี1 7 2 9 6 8 4 6 1 6 5 4แล้วก็จะเป็นชุด3ตัวนะครับผมคือ 7 6 5แอดมินก็จะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่ 20 นะครับผมกรกฎาคม 2565 นะครับผมแอดมินให้เด่นอยู่ที่ 6 วิ่งรูดอยู่ที่ 7 กับ 5 นะครับผม สำหรับ 6 นะครับผมแอดมินจะเน้นให้อยู่ที่ 61 63 สำหรับ 64 ก็ต้องลองนะครับผมลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับผม สำหรับ 5 นะครับผม 5 ก็จะมี 5 4 5 6 กับ 59 นะครับผม 51 สำหรับ 56 กับ 59 ก็ต้องลองนะครับผม สำหรับ 6 นะครับผมแอดมินก็เน้นย้ำนะครับผม 68 นะครับผมอย่าลืมนะครับผม 68 นะครับผม สำหรับ 7 นะครับผมก็จะเป็น 74 76 กับ 79 นะครับผมสำหรับ 71 ก็ต้องลองนะครับผม สำหรับชุดเบิ้ลนะครับผมก็จะมี 66 55 นะครับผม สำหรับชุด 3 ตัวนะครับผมแอดมินจะเน้นให้อยู่ 172 654 แล้วก็ 765 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ